ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คืออย่างแรกที่ชาจะพูดเลยนะคะ คือธิชาได้ย้ายกลับมาบ้านแล้วนะคะ คือตอนนี้ชาไม่ได้อยู่ที่หออีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าคือธิชามีอยู่ 4 คลาสใช่ไหมคะ ก็จะมีคลาสหนึ่งเนี่ยที่ครูเขาจะให้เรียนในห้องเรียน ก็เลยต้องไปอยู่ที่หอใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องไปเรียนที่ห้องเรียน ทีนี้พอ จ่ายค่าหออะไร แล้วก็ย้ายไปที่หอเสร็จแล้วทุกอย่างนะ ทีนี้คลาสนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาก็ย้ายให้ไปเป็น online class นะคะชาก็เลย คิดว่าทำไมเราจะจ่ายค่าหอค่าโรงอาหารที่นั่นไปเพื่ออะไร ทั้งๆที่เราก็ต้องมานั่งเรียนออนไลน์ในห้องเหมือนเดิมนะคะชาก็เลยไม่อยากจะเปลืองเงินตรงนั้น ก็เลยย้ายกลับมาบ้านนะคะ มันก็จะ save money ได้อีกนะคะ แล้วทีนี้ตอนที่ชากลับบ้านอ่ะ มันก็เป็นวันเกิดของแม่ธิชาพอดีนะคะธิชาก็เลยมีเซอร์ไพรส์ให้กับแม่นะคะ ก็คือ ธิชาซื้อหมาให้แม่เว้ย แต่ทีนี้ ไอ้น้องหมาน่ะมันมาไม่ทันวันเกิดแม่ชา วันเกิดแม่ชาก็เลยจะแบบทำอย่างอื่นให้แม่ชาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว หลังจากวันเกิดแม่ธิชาประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอะน้องหมาจะมา คลิปนี้ช่วงต้นคลิปก็จะเป็นแบบที่ธิชาทำอะไรสักอย่างให้แม่ชานะคะ วันเกิดของแม่ แล้ววันที่น้องหมามาเนี่ยธิชาจะเซอร์ไพรส์ให้แม่นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะอ๋อแล้วก็ก่อนจะไปนะคะ ขอโชว์อะไรนิดนึง ดู <laughs> ภูเขาสวยมากตอนที่ถ่ายอยู่ คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะคะ ก็โอเค ไปดูคลิปกัน คือซื้อเค้กไปให้แม่แล้วนะคะ1ก้อน แต่คือธิชาอยากจะทำเองอีก1ก้อนนะคะ ก็เลยจะมาซื้อ แป้งเค้กนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรอดไหม <laughs> ทำเค้กครั้งแรกเนี่ย ดูพอมาถึงบ้านแล้ว สตรอเบอรี่หล่น <laughs> ขับรถแรงไปเหรอ หรือยังไง โอ้ ไม่สวยเลยอะ เดี๋ยว ทำไงอะ อะไร
อ้าวไม่มีอะไร
โอ๊ย ปกติคือตั้งแต่มาอยู่อเมริกาคือจะไม่ได้กินแบบว่าบะหมี่เกี๊ยวกุ้งเลยนะคะ แต่ว่า เนี่ยไอสินค้านี้มันก็เพิ่งมาวางที่ Costco เหมือนกันเป็นของไทยก็ดี ก็แบบหายคิดถึงไม่ได้กินนาน ก็คือว่าที่ชาจะมีคลาสอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ แต่ทีนี้แม่ชาก็จะกลับมาจากที่โรงเรียนเขา soon นะคะ ก็เลยว่าจะทำเค้กไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ แต่แบบปิดกล้องไงครูเขาคงไม่รู้หรอกนะว่าเราทำอะไร โอเคอย่างแรกนะคะ เราก็จะมาตวงทุกอย่างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาผสมแป้งกันค่ะ คือของในคลิปอะมันจะดูแบบว่าเกาะตัวกันนะ แต่ที่ชาทำคืนแบบ ทำไมมันเหลวอะโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย แล้วก็ไข่เขาใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้ใช้ไข่เบอร์0นะคะ แต่ของชาคือมันไม่ใช่เบอร์0ไง ไม่รู้เบอร์อะไร ไม่รู้มันดูเล็กๆ ก็เลยเขาบอก6ใบนะคะ แต่ทิชาเอา7ใบเลย เพราะว่ามันเล็ก แล้วนี่อะไรนี่ขาวๆอ๋อทิชาลืมบอกไปนะคะ ก็คือนี่ทิชาทำตามคลิปนี้อยู่นะคะ ของช่องพี่พิมมี่เทสตี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันได้ แต่ว่าของทิชาเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> ก็มาคอยดูกันค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียนอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังฟังอยู่นะคะว่าครูพูดอะไร แล้วก็ทำเค้กไปด้วย <laughs> Oh my god ปิดหน้าจอไว้อยู่นะคะ คือครูไม่เห็นหรอกว่าเราทำอะไรเนาะ
A few moments later.
ของขวัญจากคุณจรก็คือลอตเตอรี่ <laughs> มันจะถูกไหมอะ
200 million here.
200 million นะ สาธุ สาธุแม่ สาธุ ค่ะ ตอนนี้ก็คือแป้งเค้กเนี่ยเสร็จแล้ว แต่ทีเนี้ยว่าจะแบบใส่แป้นพิมพ์แล้วก็ เข้าไปอบ แล้วก็พอแม่มาจะได้เซอร์ไพรส์ใช่ไหม แต่ว่าลืมซื้อ แป้นใส่เค้ก <laughs> จนตอนนี้แม่กลับมาแหละ ก็เลยว่าจะให้แม่พาไปซื้อแป้นใส่เค้กนะคะ ถึงจะเอาไปอบ แล้วคราวนี้แม่หิวใช่ไหม ก็เลยทำผัดกะเพราไก่กับไข่เจียวให้กินก่อน แล้วเดี๋ยว ตอนที่ชาเรียนเสร็จแล้วก็แม่กินเสร็จเนี่ย เดี๋ยวชาจะไปซื้อแป้นพิมพ์เค้ก แล้วก็มาดูกันว่าเค้กครั้งแรกของเราเนี่ยจะไปได้ดีหรือว่าไม่รอด
A few moments later.
นี่นะคะคือเค้กของเรา เราไม่ต้องไปซื้อไอ้ที่ใส่เค้กและ เพราะว่าแม่บอกว่าแม่มีอันนี้ แต่ว่า <laughs> จะบอกจะอยากได้กลมๆ แต่ว่าช่างเหอะ เรากินแค่เค้กเนาะ รูปร่างเป็นไงก็ช่างมันนะคะ ก็อีกอย่างเราก็ แค่นั้นแหละ ก็คือเค้กอันเนี้ยว่าจะกินตอนคืนใช่ไหม ปักเทียนอะไรอย่างนี้ แต่แม่เราคือเห็นแล้วไม่ไหวแล้วคือต้องกินเดี๋ยวนี้ก็เลยอ่ะกินไป ส่วนไอ้เทียนเนี่ยค่อยปักอันของชาก็ได้มั้ง กำลังอบอยู่ <laughs> คนคะเค้กคือมันต้องอบประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม แล้วคือชามันผ่านมาครึ่งชั่วโมงได้แล้ว ชาก็เลยบอกอุ๊ยตื่นเต้นจังเลยมันน่าจะแบบว่าฟูขึ้นได้แล้วมั้ง เลยแบบว่าเปิดไฟดูนะคะ สรุป หน้ามันแตกดูแห้งมากชาก็ว่าไอ้ชาทำอะไรผิดวะพอไปดูคลิปอีกทีโอ้ยลืมเอาน้ำอ่ะใส่ไปรอบๆถาดมันถึงจะมีแบบความชุ่มชื้นใช่ไหมอันนี้คือมันแห้งจนแตกแบบ แต่ไม่เป็นไรคือวันเกิดชาอีกประมาณ3วันต่อจากถัดจากนี้ไปนะคะก็เลยว่า ค่อยทำเค้กอีกอันแล้ว perfect กว่านี้ตอนวันเกิดทิชาก็ได้นะคะ ก็คือแม่กับทิชาเนี่ยจะเกิดวันใกล้กันมากก็คือห่างแค่3วันนะคะทิชาเกิด วันที่12กันยาส่วนแม่เกิดวันที่9กันยานะคะทุกคนเห็นปะคือมันเริ่มฟูแล้วมันก็แตกแล้วด้วย <laughs> คือมันแห้งมากไงมันเลยอย่างนั้นแบบจะใส่น้ำเข้าไปตอนนี้ก็คือไม่ทันแล้วแม่ก็โอเค เค้กก้อนแรกของเราก็อย่างนี้นะคะก้อนที่2จะ perfect สัญญาเพราะว่าก้อนแรกเราได้เรียนรู้แล้วไง คือในคลิปบอกว่าให้แบบกระแทกนิดหนึ่งจึ๊กจึ๊กสองอันอย่างเงี้ยมันก็จะร่อนออกมาใช่ปะดูของนิชาดิ มันไม่ออกมาเลย มัน นี่กินไปฟันจะหักไหมวะเนี่ย นี่แหละค่ะทำอาหารออนไลน์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็เหมือนกับการเรียนออนไลน์นี่แหละเรียนไม่รู้เรื่องเลย <laughs> นี่คือเค้กของเขานะคะดูนุบนิบน่ากินมากและนี่ของนิชาค่ะ <laughs> ไม่นุ่มเลยอะเค้กปกเป๊ก เอาดูสิมันจะนึบนึบเหมือนกันไหมอะจึ๊บ เฮ้ยได้อยู่ครั้งแรกอะ
ไหนนึบนึบใหม่ดิ
ครั้งที่สองมันต้องดีดิอันนี้ไงแม่นึบนึบเปล่า <laughs> มันสกุชชี่เลยอะ นึบนึบ
อืม
คนคะเราวาไปซื้อส้มตำจากร้านอาหารไทยสไปซ์ที่เราเคย work มานะคะ ก็เราจะ make fun นิดหนึ่งก็คือแม่ชายุ 44 มั้งแต่ว่าเราจะปักเป็น 29 ปีนะคะที่ไม่ปักบนเค้กก็เพราะว่าแม่กินเค้กไปแล้วก็เลยไปซื้อส้มตำมา ปักเทียนแทนเค้กเพื่อความปลอดภัยนะคะไม่รู้ว่ามันแข็งแรงหรือเปล่าเราเลยจะวางไว้บนถาดนะคะเพื่อมันร่วงมันจะได้ไม่เผาบ้านเรา เจ็บ โอเคไปไปไป ไปดูกันว่าแม่จะ reaction ยังไง Happy birthday to you ถือสองมือดิ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป็นไงดีกว่า 29 year
Yes, I am.
อ๋อ
29 lucky number.
อายุเกือบเกือบดิชาเลยอะ Better than cake ไหมส้มตำอ่ะ
One, 1,000 billion
อ๋อ tonight right <laughs> เป่า
for you.
<laughs> สา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ชากำลังถ่ายอยู่บนโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้ถ่ายบนกล้องของชา แล้วชาก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะออกมาดีหรือเปล่า แต่ว่าช่างมันเถอะ คือวันนี้ที่ชามาถ่ายคลิปเนี่ย จะมาถ่ายเกี่ยวกับหมา คือเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแม่ชาใช่ไหมคะ ชาก็เลยจะซื้อหมาไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะ ซึ่งหมาเนี่ยเขาก็เพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วตอนนี้ชาก็จะพยายามไปซื้อกล่องแบบเอาไว้ใส่หมาอะไรเงี้ย แล้วก็แบบวางไว้หน้าบ้าน แล้วก็กดแบบว่ากริ่งเงี้ยค่ะ ติ๊งนึงเลยชาก็จะไปแอบอะไรเงี้ยค่ะ ให้แม่มา แม่ก็จะแบบโอ๊ยหมาอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหล ว่าไง อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ถ้าชาพูดไม่ผิดก็จะพันธุ์พิกินี่นะคะ เราไป Dollar Tree มาแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่มีกล่องที่จะ fit size ไอหมา แต่ทีนี้ชาก็เลยว่าจะมาที่ไทยสไปซ์นะคะ เป็นที่ทำงานเก่าของนิชา ก็จะดูว่าเขาอาจจะมีแบบกล่องใหญ่ๆนะคะ ที่แบบว่า เอ้าร้อง <laughs> เป็นอะไร คนที่ร้านจะได้เห็นด้วยเนาะ มันน่ารัก เดี๋ยวไปเอากล่องที่ร้านกันนะคะ โอเค ทุกคนดู กล่องเพียบเลยหลังร้านว่าแล้วต้องมี โอ้ยใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ย
อะไร
The box is move.
The box อะไรจะมา move ล่ะ
The box is move. ที่รัก
box อะไร move วะ
The box is moving.
box อะไรมา move
The box can't be moving.
เออ
The box is moving.
มันไม่ move แม่ยกขึ้นมา
ที่รัก
ยกเข้าไปข้างในก่อน อะไรล่ะ
<laughs> What is that?
Open it.
It's scaring.
เร็ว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 
Have the sound. Hey!
พี่บิวออกมาได้แล้ว พี่บิวออกมาได้แล้ว
Welcome home. Oh my god. <laughs> So cute. What do you call?
ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ
Oh my god. Who let the baby here? Where your mom?
You are your mom ไง
You are the mama.
Oh my god, you my baby boy.
You are his mom.
Oh my god.
เข้าไป
So cute. Oh.
เข้าไป
A few moments later.
คนตอนนี้แม่ เราก็จะลืมลูกของตัว
Buy the bed.
เองแล้วนะคะ
Buy the bed for your dog.
เพราะว่า
Finish work
ตอนนี้ชาคุยด้วยยังไม่คุยด้วยเลย
Like food, okay.
ก็คือแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ยอยู่กับ dog ตลอดเลยแบบ
How you can drink water with the bowl?
So ธิชาว่าจะกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็เราอาจจะต้องไปซื้อของต่างๆเกี่ยวกับหมานะคะ เพราะว่าอย่างแบบเตียงหมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ดู ไม่มีใครสนใจอีฉันแล้วค่ะ ตกกระป๋อง <laughs> เดี๋ยวนะ ตุ๊กตาใหญ่กว่าตัวอีกอะลากตัวเอียงเลยอะ เขาเริ่มชินแล้ว เริ่มชินกับบ้านนี้แล้วเดินทั่วบ้านเลยอะโอ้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 ฟันเขากำลังขึ้น เขาคันฟันต้องหาอะไรกัดเนาะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะไปซื้อ toys bed แล้วก็หลาย ๆ อย่างให้ ตอนนี้เราอยู่Marshalls นะคะ ว่าจะมาซื้อ bed ให้หมานะคะ แล้วดูคือเราจับวางไว้ตรงนี้ก็คือนอนลงไปเลย <laughs> เลี้ยงง่ายเนาะ สงสัยจะเหนื่อย ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ bed อันไหนไปนะคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นของเล่นนะคะ ก็ตอนนี้นางแบบฟันเริ่มขึ้นใช่ไหม จะคันฟันนิดนึง เราก็จะแบบซื้อของเล่นให้แบบกัด
Want this? You want this one?
แม่แล้วมันพูดได้ไหมล่ะ <laughs> How can he answer you
Okay.
that he likes that one or not?
You like it? Hope it belongs to you.
Oh.
Like that?
<laughs> โอ้
Okay. I buy this.
หลับไปเลย
I buy this for you.
ที่นอนนี้ต้องซื้อจริงๆ ก็คือแบบวางปุ๊บหลับปั๊บ แสดงว่าชอบที่นอนอันนี้มาก มันนุ่ม <laughs> เลี้ยงง่ายอ่ะ ดูดิหลับแล้ว ได้เวลากินอาหารแล้วนะคะ ไปช้อปปิ้งให้หมาเนี่ย ทั้งวันเหนื่อย อันนี้ก็จะผัดเปรี้ยวหวานนะ ผัดกะเพราแล้วก็ไข่เจียว อร่อย ขอตัวไปกินข้าวกันนะ